นะครับคือบริเวณด้านหน้าทางเข้าประตูประตูทางเข้าตลาดนัดอตกที่อยู่ริมถนนพหลโยธิน หรือว่าทางด้านหน้าหมอชิดใหม่หมอชิดเก่าครับผม ที่จะไปครับผม เป็นบรรยากาศ ประตูทางเข้าตลาดนัดจตุจักร ครับผมแต่วันเดียวบ่ได้เข้าไปหรอกแต่แค่จะย่างเข้าไปบรรยากาศบ่ได้เข้ามาบริเวณนี้เกือบสามสิบปีแล้วครับผมมีแต่นั่งรถผ่านบ่ได้ลงย่างเข้ามาเบิ่งจักเทื่อนี้ครั้งแรกครับผม ครั้งแรกในรอบสามสิบปีหรือว่ายี่สิบกว่าปี ครับผมเพราะหยัง บ่ มัก แบบแบบชุมชนคนย่างหลายๆครับผม แต่ก่อนเนี่ย ก็เคยเข้ามาเรื่อยๆ ครับผมหอนาฬิกายังอยู่บริเวณ ด้านหลังคือเก่าครับผม สิบเจ็ดนาฬิกาเออสิบหกเออสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามหอนาฬิกา เวลาตามหอนาฬิกาครับ นี่ครับคือบริเวณ ด้านหน้า ของตลาดอตก ครับผม ครับ ครับ นี่แหละครับบรรยากาศวันเสาร์วันอาทิตย์คนหลายกว่านี้ครับผม มีแต่เสื้อผ้าครับผมเสื้อผ้า เสื้อผ้าสินค้าราคาแพง ครับผมก็บ่ได้ว่าแพงหรอกครับเพราะก็ถูกอยู่ ผมบอกไปจั่งซั้นล่ะครับเดินไปทะลุไปพุ่นก็คือ ทางจะออกสู่ ด้านข้างของสวนจตุจักรครับผม ครับไปเดินออกสู่ด้านนอก ไปตามฟุตบาทครับ บรรยากาศเสือสิงห์เสือสิงห์เสือสิงห์กระทิงกระทิงแรดครับผม เออขายน้ำดื่ม ด้านหน้ายัง มีคือเก่าอยู่ ครับผม ผมบ่ได้มาย่างอยู่บริเวณนี้เกือบเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วครับ มีแต่นั่งรถผ่านครับนั่งรถผ่านอย่างเดียวบ่เคยลงย่างจักเทื่อ ช่วงหลังๆมานี่ก็ผ่านเรื่อยๆครับผม นี่แหละครั้งแรกภายในรอบยี่สิบกว่าปีเพิ่งลงย่างแถวนี้ครับผม <sighs> นะครับด้านหน้าอตก ครับรองเท้าครับผม นี่ผมไม่ได้เข้าไปครับเห็นอยู่ข้างนอกนี่คือรองเท้ามือสองครับนี่ เป็นข้างเลยครับนี่ รองเท้ามือสองครับผม เยอะแยะ แล้วมีโอกาสจังมีเวลามีโอกาสจังย่างเข้าไปเบิ่ง รถตู้ที่อยู่วินนี่ก็ ออกสู่ บางบัวทองจตุจักร <coughs> ว้า อึมครึมครับ บรรยากาศเก่าๆ แล้วก็ ภูมิทัศน์เก่าๆทำเลเก่าๆแล้วก็ พื้นที่เก่าๆความเก่าๆเดิมๆ <laughs> ยังคงเหมือนเดิมอยู่ครับเนี่ยกลางคืนดึกๆเนี่ยอันอันตรายครับแถวนี้เปรี้ยว มันอันตรายสิครับ เป็น ห้องน้ำชั่วคราวได้เลย เนี่ย มันมืดแถวนี้ครับผม กำแพงเพชรสอง กำแพงเพชรสามเส้นนี้จะออกไปทะลุบริเวณ ตลาดรถไฟกมสิบเอ็ดครับเนี่ย ครับผม หรือว่าไปทะลุ ทะลุที่ อะไรล่ะ ตลาดอตกครับผม ทะลุตลาดอตก นี่ครับมาจากสะพานควาย ครับผม สวนรถไฟนี่ครับสวนสมเด็จพระนางเจ้าก็อยู่ใส่มือมีสวนพักผ่อนสวนสุขภาพ พิพิธภัณฑ์เด็กก็อยู่ในนี่ครับสวนรถไฟเนี่ยครับ โครงการรถไฟ แห่งปทหรือว่าแห่งประเทศไทยผมเอาเอา ครับ ฮ่า ไม่ได้มาหลายปีบรรยากาศยังคงเดิม เหมือนเดิม สถานีตำรวจชุมชนจตุจักรครับ ตลาดนัดจตุจักรครับ ผมคิดอยู่ว่า นี่ครับ บรรยากาศแบบเดิมๆแผงค้าแผงขายตลาดนัดจตุจักรประตูสิบแปดครับ ครับ ผมจะว่าเขาด้านในครับผม เป็นบ่ ถนัดกับความเพ่นพ่านปานใด ครับ ไปบรรยากาศ นานผมว่าแล้วบรรยากาศแท็กซี่ ก็ยังคงจอดซ้อนคันกันอยู่ เป็นประจำคือเก่าครับซ้อนคันกันกับรถตู้ นานผมว่าแล้ว อนุรักษ์ได้ดีคือการจอดรถซ้อนคันครับผม ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับผม มุ่งหน้าสู่สีลม หรือว่าใจกลางเมืองหลวง ครับผม
ใช่ แต่อยากเป็นตัวเองมากกว่าเขาบอกอยากเป็นอิสระ
สะดุดครับ ภาพ อาจจะโยกเยกจักน้อยเพราะว่า เดินสะดุดครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งตลาดนัดจตุจักรคนยัง หลายอยู่คือเก่าครับ ปิดเบี่ยง แยกลาดพร้าวพหลโยธิน บ่ฮู้ว่าสร้างหยังครับ ปิดเบี่ยงแยกลาดพร้าวพหลโยธินลาดพร้าว พฤษภาคมถึงธันวา สี่ทุ่มถึงห้านาฬิกาครับผม ครับไป ที่นี่ตะวันก็จะเดินลัดขึ้นบนสะพานลอยครับผมบ่ลงรางแล้ว ครับผม อ่ะ เอากล้องออกด้านนอกครับผม บรรยากาศด้านล่าง บ่ได้มาย่างบริเวณนี้ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับผมนี่ครั้งแรก มีแต่เคยนั่งรถผ่าน นี่คือบรรยากาศด้านหน้าหมอชิตเก่าครับผม แต่ว่าผมจะว่าเดินไปอีก ข้ามสะพานลอยไปขึ้นรถแล้ว นี่ครับคือบริเวณด้านหน้าสวนจตุจักร คนยังหลายคือเก่า สถานีไฟฟ้า บี ที เอส ก็อยู่ด้านนี้ครับ ครับ การจอดรถซ้อนคันแท็กซี่ รถตู้ ไอ้ตึกถึงสูงคอนโดสูงๆก็คือบริเวณสะพานควายครับ ที่ผมเดินมา ครับ รถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ มาถึงสถานี หมอชิตเก่า นี่ครับ มันจะสวนทางกันอยู่ แบบนี้อยู่ตลอดจนถึงเวลาให้บริการเลิก ครับผม นี่คือด้านตะวันตกของ สวนจตุจักรครับผม ด้านตะวันตก ทิศตะวันตกอันนี้คือสถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีหมอชิดหมอชิดหนึ่งครับผม เมื่อก่อนเนี่ยสถานีหมอชิดหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่าตอนนี้กลายมาเป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับนี่แหละ บรรยากาศ ครับผม มุมสูงครับนี่มุมสูงแค่สะพานลอยคนข้ามครับผม นี่แหละบริเวณด้านหน้าหมอชิดเก่าครับนี่ ขาเข่าครับผมขาเข่า สายยี่สิบเก้า เปลี่ยนแปลงไปหลายครับผมเปลี่ยนแปลง บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปหลาย ครับผมสำหรับนี่ก็คือ อ่าลานจอดรถของ บี ที เอส ครับจอดรถ พวก พนักงานใน บี ที เอส นี่ครับผม สำหรับที่มองเห็นนั่นคือ รั้วกำแพงของสำนักงานขนส่งกรมการขนส่งทางบกครับนั่น ที่ฝากเลือกรั้วกำแพงไปครับผม ครับ ครับนี่คือบรรยากาศบริเวณเขตหมอชิดเก่าครับผม ที่ทางลงสถานี เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรครับเนี่ย แต่ว่าตะวันจะบ่ลงไป ครับผมตะวันจะไปขึ้นรถ ขึ้นรถกลับแล้ว บ่ไปแล้ว ครับผมนำบรรยากาศ เอ่อเดี๋ยวแค่เห็นเห็นนี่ครับผม ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศตรงทางลงแป๊บหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าบันไดจะบ่ลง ครับนั่นคือลงด้านล่างของสถานี บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ลงด้านล่างเป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที ครับผม ไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินครับผม ครับ อ่ะ ไป สวนจตุจักร ด้านใน ไปเดินไปด้านใน ไปขึ้นรถ ครับสำหรับคลิปนี้ ตะวันพาเลาะก็ขออำลาพาจากครับผมพอกันไหมในคลิปถัดไป ครับผมบรรยากาศบริเวณหน้าสวนจตุจักรหรือว่าอตก ครับยังบ่ทันถึงหน้าหมอชิตเก่า ปานใดครับผม อำลาพาจากเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้
กูเล่นเนี่ยกูกะหา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดตามผู้เข้าชม คลิปตะวันครับผมอาจจะ สาระบ่ค่อยนั่นปานใดก็อย่าว่ากันครับผมเป็น แบบเป็นคลิปแบบแนะนำเอ่อนำเสนอบรรยากาศต่างๆครับผม บรรยากาศต่างๆสถานที่ต่างๆ ตามสไตล์ตะวันล่ะครับผมครับ สถานีหมอชิตเก่า ครับ ครับผม ครับ อ่าเป็นอันว่า ยุติคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยว ไปถึงป้ายรถก่อน ครับ นี่คือด้านหน้าหมอชิตเก่า ไอ้เสาที่มองเห็นนั่นคือช่องเจ็ดครับนั่นเสาโครงเหล็กสูงๆอยู่ด้านหลังนะ นั่นนะ ช่องเจ็ดสถานีช่องเจ็ดสี ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้อำลาพายจากครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อตะวันพาเลาะ